สวัสดีครับ ทักทายสบายดีครับมื้อนี้เฮา ขอรับจับก่อน จักเที่ยว มาเอามันอยู่ร้านมันเพิ่นครับมื้อนี้ เบิ่งหลิวกงครับ รถตัก รถตักเล็ก รุ่นกลางครับที่เล็กกับบ่เล็กครับรุ่นกลางตักมันใส่รถ ลานมันช่วงนี้มันบูมขนาดครับ ช่วงนี้มันบูมขนาด มันเป็นราคาครับ คนกับ ขายกันมื้อนี้มาเบิ่งกันครับว่าสิได้จักตัน มาแบกมันก่อนจักเที่ยวครับมื้อนี้ ลองเบิ่ง น่าจะได้เที่ยวเดียวเดียวแล้วครับมื้อนี้ค่ำแล้ว แล้วก็มันก็อยู่ร้านก็มีอยู่แค่นี้ครับรถพ่วงกับเขาพอดี ธรรมดาแล้วผมเคยใส่นะครับเป็นมันมันหัวนี่ ที่อยู่ประมาณหกตันเกือบเจ็ดตัน ถ้าอัดคักๆนี่ครับ กดลงน้ำนี่น่าจะได้อยู่ครับเจ็ดตัน พอรถเฮามันแค่คอกสองเล่าเนาะ ก็เอาไปส่งลานมันคือกันแหละครับตัวนี้ก็ได้ เอาอีกจากลานหนึ่งไปลานหนึ่ง โอ้ โอ้ ตักบ่ได้เต็มที่ปานใดครับมันกองหน่อยเนาะ ใส่เข้าไปแล้ว สาม สี่ จีครับแต่ว่าก็ ยังเยอะครับยังเหลือเยอะพื้นที่ใส่ ย้ายเพิ่นอัดเต็มที่เลยครับสิได้จักตันเดี๋ยวลองเบิ่งกัน โอ้ ไหลหนีครับมัน อันไหนตักว่าเขาอ่ะ ตักว่าเขาอ่ะ <laughs> ก็จะมาเอามันนี่คือกันบ่ เออ เพิ่นมาเอามันคือกันครับแบ่งกันน่าจะได้เข้าได้เที่ยวนึงนี่ล่ะ อืมคนยันครับ หนึ่งเซี่ยวเอาหนึ่งเที่ยวแบกๆกับพ่อครับมื้อนี้ โอ้ยกสูงดีขนาดนี้ แต่ว่าเปรียบเทียบใส่กับคูโบต้านี่ คูโบต้าเขาจะคล่องแคล่วกว่าครับ ถึงจะเป็นรถไถนะครับแต่ว่าบุกี้ตัวนี้จะอุ้มได้มากกว่าแค่นั้นแหละผมว่าแต่ว่าความ จวดเนาะ สู้คูโบต้าบ่ได้ครับคูโบต้าจวดกว่า เออเบิ่งครับ อืมครับ รอมันคือกันครับเพิ่นก็ได้ สามหกศูนย์ อย่างใหญ่ครับ อืมใหญ่แห้ง รถแบกตรงแบบนี้นะครับ โอ้โห เบิ่งครับต่อมันแล้วต่อมันแล้ว อืม นี่ครับมันต้องอุ้มแบบนี้ครับสำหรับรถตักแบบนี้เนาะ ถึงจะชาร์จใจความเร็วนี่ สู้คูโบต้าบ่ได้ครับแต่ว่าอาศัยแบะอาศัยอุ้มครับแบบนี้ โอ้โห พูดครับ วางลง อืม เอาเลยครับ ขอแบกๆนะครับ ให้ได้จักหกเจ็ดตันนี่ก็โอเคแล้วครับเที่ยวนี้ แต่ว่ามันกับหัวบ่ค่อยใหญ่ครับ รู้สึกว่ามันจะหัวอยากน้อยอยู่ อืม อุ้ม ตัวนี้น่าจะเป็นมันมื้อนี้ครับนี่ เป็นแยกกองเนาะ สำหรับ มัน ให้เพิ่นอัดให้คักๆครับ เดี๋ยวเบิ่ง สิได้เยอะบ่ ยังเหลือสองบาทบ่ถ้ามีสองบาทเดี๋ยวจะ กวัดใส่ โอ้ยังเหลือข้างหน้าอีกครับ เหลือข้างหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้จับขวดใส่เลย ให้มันได้ใส่เยอะๆ โอ้ยนี่ครับ ยังเหลือข้างหน้ากับข้างหลัง อืมหัวมันล้วนๆ เบิดเป็นบ่อรถพ่วงเพิ่น
บ่ให้จิ้มสองเที่ยวอยู่ สิค้าถือว่าว่าไว้เจ้าของซ้ำใดวะ
มันกาบ่ถือดอกภาษากับเจ้าก็เอาออกไปโลดเฮ็ดจังไดมันนั่นน่ะเนาะ
มันเอาคิดว่าเพิ่นอยากได้สองเด้
สองก็จะจะได้มันน่ะสิบ่ทันเพิ่นเด้อเนี่ยเจ้าก็เสียนั่นเด้บัดนี้ มันสิกาเนี่ยได้มันจังสิกาได้
<laughs> เอาของเจ้าเต็มๆไปก่อนเนาะซะเนาะ
เออเอาข่อยเต็มๆแล้วก็ให้กับเจ้าอันนั้นเลยอะนะบ่เป็นหยังดอกก็จักบอกเขาเอาอะนะ
เออเพราะว่า มันจักไปสิมาไว้มาซาโลดนะมันมาปะทะกันบัด
เออ ก็นั่นล่ะ
ไปก็อยากออกคือกัน
<laughs> แม่น
เพราะว่ามันมีมากกว่าหมู่ว่าในน้ำนะ